สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของชีวิตคนสวนม่วนอีหลีนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องว่าด้วยความฝันนะคะ แล้วก็เรื่องการเตรียมตัวเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะ วันนี้เพื่อนหลายคนอาจจะมองว่าเออใช่ฉันเป็นคนมีความฝัน แต่ในการที่จะเป็นเจ้าของกิจการนั้นมันดูเป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกินนะคะ ถามว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวไหมไม่ค่ะเพื่อนๆ ทุกคนณวันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นเจ้าของกิจการในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีกิจการร้อยล้านพันล้าน แต่แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในบ้านที่เราทำนั่นคือกิจการที่เราต้องทำนะคะ การค้าการขายเล็กน้อยหรือการทำนาทำสวน ถ้าวันนี้เราใส่จิตวิญญาณของความเป็นเจ้าของกิจการเข้าไปอ่ะเราจะทำได้ดีกว่า เราสังเกตไหมคะ เวลาเราเดินเข้าร้านเสื้อผ้าหรือร้านอาหารสักร้านหนึ่งแล้วมีคนมาต้อนรับเราเนี่ย เราในฐานะคนธรรมดายังดูออกเลยว่าเนี่ยเจ้าของร้านแน่นอน เนี่ยลูกจ้างแน่ๆ เพื่อนๆดูออกไหมคะ ส่วนตัวอ้วนเองนะอ้วนสังเกตหลายครั้งว่าเราเดาได้นะว่าเนี่ยเจ้าของกิจการ อันเนี้ย เจ้าของลูกจ้าง เหตุผลมันเพราะอะไร เพราะในความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันจะมีความจิตวิญญาณของความเป็นเจ้าของอ่ะ แล้วที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคุณสมบัติของเจ้าของกิจการเลยคือความรับผิดชอบ อันนี้สำคัญมากนะคะ เราในฐานะเจ้าของอ่ะเรารับผิดชอบ ในฐานะที่เป็นเจ้าของกิจการเรารับผิดชอบด้วยหัวใจของเราเลย ความหมายที่อ้วนจะพูดในวันนี้คือ ถ้าเพื่อนๆอยากทำคลิป Reels ให้สำเร็จ เราเริ่มต้นจากความฝันนะคะ สิ่งที่มันอยู่ไกลๆเราเรียกว่าความฝัน ใกล้เข้ามาอีกนิดนึงเราเรียกว่าความหวังนะคะ แต่ถ้ามันมาอยู่ตรงหน้าเรียกว่าความสำเร็จ แต่กว่าที่จะถึงความสำเร็จเราต้องค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าวไปนะคะ แล้วความฝันนั้นจะเข้ามาใกล้จนอยู่ตรงหน้าเราที่เรียกว่าความสำเร็จ แต่สิ่งที่เราต้องมีคือคุณสมบัติของความเป็นเจ้าของกิจการนะคะเพื่อนๆ เราต้องมีคุณสมบัตินี้ก่อน เจ้าของคุณสมบัติเจ้าของกิจการคือความรับผิดชอบใช่ไหมคะ ความมีวินัย ความใส่ใจ วันนี้เราอยากสำเร็จในการทำคลิป Reels หัวใจหลักของเจ้าของกิจการคลิป Reels คือ 1. สร้างคลิปทุกวันนะคะ วันละ 3 คลิปเป็นอย่างน้อย 2. หาคอนเทนต์ดีๆ 3. หาความรู้ใส่ตัว ไม่มีความรู้ไปหาค่ะเพื่อนๆ ความรู้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ Google อยู่ที่ Facebook อยู่ที่ YouTube เราไปเลือกดูได้นะคะ ช่วยตัวเองในฐานะเจ้าของกิจการ วันนี้เราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยน้อยมากที่เขาจะไป เล่าเรื่องกิจการปัญหากิจการให้คนอื่นฟัง ยกเว้น consult หรือที่ปรึกษาของเขาเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นเราเองในฐานะเจ้าของกิจการ หาความรู้ใส่ตัวให้มากๆนะคะ หาคอนเทนต์ให้ตัวเอง รับผิดชอบงานของตัวเองก็คือสร้างคอนเทนต์สร้างคลิป อันนี้เล่าให้ฟัง ขออนุญาตนะคะ หมายว่าพูดไปพูดมาเหมือนสอน แต่ว่าอ้วนไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่านี่คืออ้วนตั้งใจจะเล่าให้ฟังว่านี่คือสิ่งที่อ้วนทำเสมอสม่ำเสมอนะคะ เพราะอ้วนรู้ว่าอ้วนมีความฝันนะคะ แล้วก้าวต่อไปคือการเป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่ขึ้น เจ้าของกิจการที่ใหญ่ขึ้นคืออะไร 1 เราจะมี FC เพิ่มขึ้น คนจะรู้จักเรามากขึ้น เราก็ต้องมีความรับผิดชอบให้มาก สมกับที่เขาไว้วางใจมาติดตามเรา วันนี้เราอยากให้เพื่อนมาติดตามเรา เราในฐานะเจ้าบ้านน่ะเราต้อนรับขับสู้เขาได้ดีแค่ไหนอ้วนถามตัวอ้วนเองนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่อยากเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ที่อยากทำคลิปให้สำเร็จ ลองพิจารณาดูนะคะ ไม่มีความรู้ไปหาค่ะเพื่อนๆเนาะพบกันคลิปหน้านะคะ ไปหาความรู้แยกย้าย สวัสดีค่ะ